น้อยใจเจอร์เก้นคล็อปป์ยิงแสกหน้าวันนี้ขอนำเสนอ 5 เหตุผลที่ซาดิโอ มาเน่ควรอยู่ลิเวอร์พูลต่อ ช่วงนี้กำลังเป็นข่าวประเด็นที่ร้อนแรงสำหรับซาดิโอ มาเน่ในการที่จะย้ายทีมไปอยู่กับเรอัลมาดริดลาลิก้าสเปน โดยเฉพาะฟรองก์ฟุตบอลสื่อของฝรั่งเศส ระบุซาดิโอ มาเน่ปีกเซเนกัลงอนเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของทีมที่ออกมาเชียร์ให้เวอร์กิลฟันไดได้รางวัลบัลลงดอร์ในปี 2019 ที่ผ่านมามากกว่าที่จะเชียร์ตนเองท่ามกลางกระแสข่าวนี้เรอัลมาดริดเองก็พร้อมที่จะดึงมาเน่ไปร่วมทัพ เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อซาดิโอ มาเน่ปีกตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลไปเข้าถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวถึง 132 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,280 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าดาวเตะทีมชาติเซเนกัลวัย 28 ปี พร้อมพิจารณาที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดเพียงทีมเดียวเท่านั้น หากต้องโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์อย่างไรก็ตาม นี่คือ 5 เหตุผลที่ทำไมเจ้าตัวควรอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เหตุผลแรกสำคัญเสมอกับลิเวอร์พูล มาเน่ย้ายจากเซาแธมป์ตันมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัวราว 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,360 ล้านบาท และทำผลงานคุ้มเกินค่าตัวไปแล้วหลายเท่า ปีกฝีเท้าจรวดยิงไป 77 ประตู จากการลงสนาม 161 เกม ช่วยให้หงส์แดงทำผลงานสุดยอดทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และพรีเมียร์ลีกที่จ่อคว้าแชมป์ก่อนเจอพิษโควิดในเวลานี้ มาเน่เป็นสามประสานในแนวรุกที่ยอดเยี่ยมร่วมกับโรเบโต ฟีมิโนและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แต่ถ้าย้ายไปเล่นให้ราชันชุดขาว ไม่แน่ว่าอาจจะล้มเหลวเหมือนที่ฟิลิปเป้ คูตินโญ่หนีไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็เป็นได้ 2. แชมป์รออยู่อีกเยอะลิเวอร์พูลกำลังจะมีโอกาสเดินหน้าคว้าแชมป์มาประดับตู้โชว์สโมสรมากขึ้นเรื่อยๆ หลังเพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว รวมถึงยูฟ่าซุปเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลก ขณะที่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้น่าจะได้แชมป์ถ้าไม่มีการโมฆะหลังทิ้งแมนซิตี้ถึง 25 คะแนน ก่อนที่จะต้องระงับการแข่งขันไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะโควิด -19 ดังนั้นถ้ามาเน่อยู่กับลิเวอร์พูลต่อ รับรองจะได้แชมป์มาครองอีกมากมายอย่างแน่นอน 3. ขาลงของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ก่อนที่ลาลิก้าสเปนจะต้องหยุดแข่งไปนั้น เรอัลมาดริดรั้งอันดับ 2 ของตารางลาลิก้าสเปน เป็นรองบาร์เซโลนาและตกรอบโกปาเดเรไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่แชมเปี้ยนลีกก็มีโอกาสตกรอบสูง หลังแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้าน1-2 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกทำให้ฤดูกาลนี้อาจไม่ได้แชมป์สำคัญติดมือเลย 4. อาจจะเจอแฟนราชันโห่ใส่ แต่ยังไงเดอะค็อปก็ยังรัก มาเน่เป็นขวัญใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลและทุกคนก็รักเขา โดยพร้อมส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่ แม้บางเกมอาจโชว์ฟอร์มไม่ออกก็ตาม ในขณะที่แฟนบอลราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ชื่อว่าพร้อมตะโกนโห่นักเตะของตัวเองตลอดเวลาทำให้ถูกใจฟอร์ม ดูอย่างแกเรตเบล ปีกทีมชาติเวลในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งซุปเปอร์สตาร์อย่างคริสเตียโน โรนัลโดก็เคยโดนโห่ใส่มาแล้ว เหตุผลที่ 5 มีกุนซือที่ชื่อเจอร์เก้น คล็อป เจอร์เก้น คล็อปเป็นหนึ่งในกุนซือที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลกณเวลานี้ เนื่องจากมีความยอดเยี่ยมรอบด้าน ทั้งการวางแท็กติก และซื้อใจลูกทีมของตัวเองได้เยี่ยม กุนซือชาวเยอรมันเป็นที่รักของบรรดาเดอะค็อปและนักเตะ โดยเขาพร้อมปกป้องทุกคน รวมทั้งมีรูปแบบการเล่นที่เข้ากับมาเน่เป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปเคยเตือนคูตินโญ่ก่อนย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าว่าอยู่ที่นี่ต่อไป แล้วพวกเขาจะสร้างรูปปั้นเป็นเกียรติให้กับคุณ แต่ถ้าย้ายไปที่อื่นอย่างบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดคุณจะเป็นแค่นักเตะธรรมดาอีกคนเท่านั้น และสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริง และนี่คือ 5 เหตุผลทำไมซาดิโอ มาเน่ไม่ควรซบเรอัลมาดริดแต่ควรอยู่เล่นให้ลิเวอร์พูลต่อไป โดยเฉพาะเหตุผลข้อสุดท้ายน่าจะทำให้ซาดิโอ มาเน่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ส่วนการย้ายทีมจริงๆจะเกิดขึ้นหรือไม่ ติดตามได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ